คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ เป็น VIP ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก 10 ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวันมาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double VIP แล้วนะครับ ยังมี VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลโครเอเชียนเฟิร์สฟุตบอลลีกเป็นการพบกันระหว่าง NK Lokomotiva Zagreb อันดับที่ 3 เปิดบ้านรับการมาเยือนของดราโกโวแยกอันดับที่ 10 ของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลา 1 นาฬิกา และความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับ เป็นราคาบอลที่อยู่ในหน้าของบอลต่อจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ผู้มาเยือน โดยราคาเปิดบอกว่าอยู่ในเรทที่จะสามารถเอาชนะราคาไปได้ด้วยการมี 2 ประตู และราคาในปัจจุบันนะครับกำลังไหลมาทางบอลต่อ บังคับให้ต้องยิงถึง 2 ประตูเป็นอย่างน้อยจึงจะเอาชนะราคาไปได้ สถิติในการเจอกันทั้งหมด 7 เกมนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไปทั้ง 7 เกม มี 2 ประตูไปทั้ง 7 เกมเช่นกัน ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 6 เกม และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไป 6 เกม เป็นเจ้าบ้าน NK Lokomotiva Zagreb นะครับทำผลงานได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ถึง 6 แพ้ 1 และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของ NK Lokomotiva Zagreb ทั้งหมด 4 เกม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 เกม มี 2 ประตู 4 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปทั้ง 4 เกม มาดูฟอร์มส่วนตัวเจ้าบ้านกันนะครับ 10 เกมล่าสุด NK Lokomotiva Zagreb มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 9 เกม มี 2 ประตูไปทั้ง 10 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 16 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 14 ประตู ส่วนทีมเยือนดาโกโวแยกนะครับ 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 9 เกม มี 2 ประตูไปทั้ง 10 เกมเช่นกัน กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 14 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปถึง 19 ประตู ผลงานโดยรวมของ NK Lokomotiva Zagreb นะครับทำผลงานได้ดีโดย 5 นัดล่าสุดนั้นเอาชนะไปได้ 4 เสมอ 1 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 8 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไปทั้ง 10 เกม และนัดล่าสุดนั้นเอาชนะคู่แข่งไปด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ส่วนทีมเยือนดาโกโวแยกนะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 8 เกม และนัดล่าสุดนั้นเอาชนะคู่แข่งมาด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้าน NK Lokomotiva Zagreb เป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก โดยราคาที่เปิดมานั้นเป็นราคาที่อยู่ในหน้าของบอลต่อที่เหนือกว่า ทั้งราคาพูรวมไปถึงการให้ความสำคัญกับเจ้าบ้าน จากการจ่ายน้ำของราคาแฮนดิแคปนะครับที่บอกว่าวันนี้มีโอกาสที่จะทำได้ถึง 2 ประตูอีกด้วย ส่วนราคาไหลนั้นยังคงอยู่ในทิศทางที่บอลต่อนั้นจะมีโอกาสเอาชนะ และราคาอื่นๆจะเป็นอย่างไรเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้าน NK Lokomotiva Zagreb เป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก จ่ายน้ำ 0.80 ให้ NK Lokomotiva Zagreb จ่ายน้ำ 1.00 ให้ดาโกโวแยก ราคาพูตอนเปิดถ้า NK Lokomotiva Zagreb ชนะจ่าย 1.60 ถ้าเสมอการจ่าย 4.00 ถ้าดาโกโวแยกชนะจ่าย 5.00 จากราคาเปิด 1.62 ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกแล้วจ่ายน้ำ 0.80 นั้น เป็นราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาเปิดมีประเด็นอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ คือราคาที่เสืออิดจับมาวิเคราะห์นั้น เป็นราคาที่เจ้าอื่นนั้นไม่ได้ตั้งราคาแบบนี้ หมายความว่าเจ้าอื่นนั้นเปิดราคามาที่ต่อกันที่ 1 ลูกเกือบจะทุกเจ้า และราคาของเจ้าอื่นนั้นก็ยังเป็นราคาที่บอลต่ออยู่ในเรทที่จะสามารถเอาชนะราคาไปได้ทั้งหมดเช่นกัน ตรงนี้พอจะยืนยันได้ชัดเจนว่า ถึงแม้ว่าราคาของเสืออิดนั้นจะจับมาวิเคราะห์นะครับ เปิดมาต่ำกว่าเจ้าอื่น แต่เจ้าอื่นนั้นก็ให้ความสำคัญกับบอลต่อเหมือนกัน เป็นบอลที่การันตี 1 ประตูได้เลยว่าจะมาจากเจ้าบ้านเอาชนะไปได้ในเกมนี้นะครับ ส่วนอีกราคาก็คือราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมา 2 ลูกครึ่งควบ 3 จ่ายน้ำ 0.83 ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ 0.98 ให้ฝั่งต่ำ เป็นการเปิดราคามากำหนดให้บอลต่อนั้นมีโอกาสที่จะทำได้ถึง 2 ประตูอีกด้วย นี่คือราคาเปิดนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับไหลมาให้ NK Lokomotiva Zagreb เป็นต่อที่ราคาลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 1.00 ให้ NK Lokomotiva Zagreb จ่ายน้ำ 0.80 ให้ดาโกโวแยก ราคาพูรอบนี้ถ้า NK Lokomotiva Zagreb ชนะจ่าย 1.33 ถ้าเสมอการจ่าย 5.00 ถ้าดาโกโวแยกชนะจ่าย 8.00 จากราคาในปัจจุบันนะครับ 1.33 ของบอลที่ต่อลูกครึ่งแล้วจ่ายน้ำ 1.00 นั้น ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ ราคาในปัจจุบันนะครับกลับเป็นเจ้าเดิมที่ไหลราคาแซงหน้าเจ้าอื่น แต่ราคาของเจ้าอื่นนั้นก็ไหลแบบเดียวกัน คือไหลราคาแพงขึ้น เป็นการไหลที่ไหลมาให้ความสำคัญกับบอลต่อ ว่าตอนนี้โอกาสที่จะยิงกินราคาเก่านั้นจะมองว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ราคาใหม่นั่นคือราคาลูกครึ่ง แต่ราคาพูกลับจ่ายเพียงแค่ 1.33 ตรงนี้สามารถอธิบายได้ว่า ราคาตอนนี้กำลังไหลมาทางบอลต่อนะครับ เป็นราคาที่บ่งบอกถึงความพยายาม หรือราคาที่เจ้านั้นมองโอกาสที่บอลต่อจะยิงได้อย่างน้อย 2 ประตูแล้วในปัจจุบัน เพราะราคาอื่นๆในภาพรวมนั้นสนับสนุนมาทางบอลต่อ อย่างเช่นราคาพูเสมอเต็มเวลานะครับจาก 4.00 ขยับไปที่ 5.00 หรือราคาพูชนะของบอลรองที่จ่าย 5.00 ในตอนที่ต่อกันที่ครึ่งควบลูก ตอนนี้ขยับไปที่ 8.00 เลยทีเดียว ดังนั้นแล้วเกมในวันนี้นะครับจากราคาเปิดจนถึงปัจจุบัน สรุปได้ว่าจะเป็นบอลที่บอลต่อนั้นเปิดบ้านเอาชนะไปได้ และประตูที่ 2 นั้นจะเกิดขึ้นเป็นผลมาจากความพยายามที่บอลต่อจะยิงประตูเพิ่ม และเจ้ามองว่าจะสามารถทำได้อีกด้วยนะครับ วันนี้ลุ้น 2 ประตูจากบอลต่อครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรก NK Lokomotiva Zagreb ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ